ยืดยืดยืด
นี่ช่วงเวลามีความสุขดูสิเนี่ย
ยืดยืดยืด
หมาแมวนะ รวมคนด้วย เนี่ยเขาก็จะนั่งรวมกันอย่างเงี้ย ดูเจ้าแมวแมว แมว แมวแมว ทนได้ที่ไหนเลยน่ะ นอนอย่างนั้นน่ะ <laughs> น่ารัก นี่เขาก็ ติดพ่อเลยไม่ไปไหนเลย ความสุขความสุข จริงๆนะ มีหมามีแมวสักตัวอยู่ในบ้านเนี่ยมันมีความสุขจริงๆ เอ้า เอ้าเมกะ
ไม่ก็เป็นไรหรอก ไม่ก็เป็นไรมานี่สิ
<laughs>
ไหนมานี่สิ มากิน
เห็นไหมเนี่ย นอน <laughs> แล้วก็มี ทั้งหมาทั้งแมว
แล้วก็กุมไข่ไว้ด้วย
ดู <laughs> ฮะ แมวนอนสบายเลยลูก เอาท่านั้นน่ะนะ
สุดยอดแล้ว
เออ
แม่แมวสุดยอดเลยตรงนั้นนะ
เนี่ย นอนท่าเนี้ยสบายมากเลยแมว
ไม่กัดด้วยหรือเปล่า
สบายป่ะลูกนอนท่านั้นน่ะ นอนไปแล้วเขาดูทีวีนะ เวลาเปิดช่องที่มันมีนกมีอะไรเนี่ย รายการ เขาเรียกอะไรนะ
กอล์ฟแชน
<laughs> ของ YouTube เนาะ Cat for no bird for cat
แมวแมว
ไปไหนแล้วไม่กลับไปนอนกับพ่อเรานู่นไป
แมวแมวหรอก
ไปเลย ไปอยู่กับพ่อเรานู่น
มานี่มา
นู่น ไปอยู่กับพ่อเรานู่น
แมวแมวแมว
<laughs> รู้เลยท่าเนี้ยจะหาของกินเนี่ย ท่าเนี้ยใช่ไหม
ขอใช่ไหม
ใช่ป่ะ ขอกินใช่ไหม
ขอใช่ป่ะลูกคะ
อ่ะ
มาเลยเลย
ตัวนั้นเขาสบายอย่างนั้น แมวแมว แมว แมว
แมวแมวแมว
สบายเลย ทั้งคนทั้งหมา ตอนนี้ กี่โมงเนี่ย 10 โมงกว่าเองเนาะ